กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉัน
สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเคยนะคะกับช่อง N BIKE CHARAN วันนี้เหมือนเดิมค่ะ N BIKE CHARAN เรามีรถบ้านเกรด A สภาพสวยๆ มานำเสนออีกแล้ว และวันนี้เราเอาใจสายสปอร์ตหน่อยนะคะ เด็กพัน R เด็กพัน R อยู่ไหน วันนี้เรามีเจ้า Honda CBR 650R คันนี้ใหม่กริบเลยนะคะ เป็นรถปี 23 และที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยสภาพเอี่ยมกริบเลย แต่ก่อนอื่นแม่ค้าขอพาไปชม ตัวรถโดยรอบกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งรายละเอียดแล้วพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กัน ไปจ้า
DJ Dark Freaker Idol.
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะจากที่ได้ชมตัวรถโดยรอบไปแล้วสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นรถปี 23 นะคะ รถมือเดียว book service คู่มือกุญแจ02 ดอกมีครบแล้วที่สำคัญคันนี้นะ เท่าที่รู้คันนี้รถยังไม่ถึงปีเลยนะ สภาพคือแบบว่าเทียบมือหนึ่งเลย แล้วเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมของแต่ง และเสียงเครื่องของเจ้าคันนี้เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ มากันเลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ โหดูสีโคตรฉ่ำเลย สีเดิมโรงงานนะคะ รถไม่มีล้มไม่มีชนหนักนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมโซนด้านหน้าก่อนอ้าวนี่เลย กันรอยถังน้ำมันนะคะ กันรอยฝาถัง เดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตให้ชมเลขไมล์ก่อนเลย ไมล์เพียง10,000เดียวนะคะหมื่นต้นๆอ่ะ มาค่ะ มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะคะ ตรงรุ่นเลย CBR 650R ปรับระดับได้ อุดรูกระจก ชิวหน้าแต่งนะคะ โอ้โห อ้าว มา โอ้ยหน้าอย่างหล่อ กาดหม้อน้ำ ไล่มาด้านข้างนะคะ เนี่ย อย่างใหม่ โอ้โห คันนี้แม่ค้าอยากจะฟังเสียงท่อจริงๆ ท่อแต่งนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงไอ้ท่อคันนี้ตรงกระป๋องซะด้วย นี่เลย ยางก็ยังนิ่มๆอยู่ ตูดมดนะคะ เดี๋ยวเรามีเบาะเดิมให้นะคะ ไม่ว่าจะเดินทางคนเดียวหรืออยากมีคนซ้อนได้หมดนะจ๊ะ ท้ายสั้น พับได้นะคะ นี่เลย โซ่สเตอร์หูย โอ้โห ไม่อยากจะพูด เหลือเหลือ งามงามจัดงามมากนะคะ โอเคสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะ พาไปฟังเสียงเครื่องกันก่อน โอ้โห ดูดิ ได้เจอตัวจริงแล้วจะแบบว่า ติดใจเลยนะ ก่อนที่แม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอแจ้งก่อนว่าแม่ค้าสูง 160 นะคะ ความสูง 160 กับเจ้า CBR 650R คันนี้จะอยู่ประมาณไหน เดี๋ยวไปชมกัน ไปจ้ะ โอ้โห สำหรับความสูง 160 กับเจ้าคันนี้นะคะ คือแบบสบาย สบายชิวๆเลย ไปเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกัน ระบบไฟติดครบทุกจุดนะคะ ไม่ต้องห่วง โอ้โห แม่ง บิดติดมือดีจังเลย สำหรับเสียงเครื่องนะโคตรแน่นนะ สำหรับท่านไหนที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะโหยแม่ค้าบอกเลยว่าเทียบมือหนึ่ง คือถูกกว่ามือหนึ่งเป็นแสนนะคะคันนี้ ใครต้องการจะจับจะจองทางร้านเราเปิดราคาให้นะคะเงินสดในราคา 245,000 บาทนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์สามารถจัดได้กับตะวันออกนะคะ ใช้เงินออกรถทางร้านตอนนี้เรามีโปรให้นะคะออกรถเพียง0 บาทผ่อนเพียง 6,500 นะคะ60 งวดท่านไหนที่สนใจอยากจะจัดไฟแนนซ์หรืออยากจะซื้อสดก็จัดกันมาได้เลยทางร้านเรายินดีให้บริการเสมอเพื่อนๆสามารถโทรเข้ามาปรึกษาหรือสอบถามได้เลยนะคะ ค่ะและก่อนที่เพื่อนๆจะได้รับรถจากทางร้านไปนะคะทางร้านเรา service ให้เรียบร้อยทั้งระบบของเหลวทั้งคันนะคะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองให้ฟรีนะคะ รับไปนี่สามารถขับขี่ได้แบบยาวๆกันไปเลยโอเคค่ะถ้ายังไงแม่ค้าขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง N BIKE CHARAN ให้หน่อยนะคะมีอะไรสามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้หรือ แบบว่า ใจร้อนหน่อยโทรเข้ามาได้เลยค่ะทางร้านเรายินดีให้บริการโอเค ถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้แม่ค้าขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ